มาแล้วครับพี่น้องแชมป์ของพวกเราญาติครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมแคมออนแคมอนแคมอยน ลีลาอาจจะไม่เด็ดเท่าแฮนดิสันแต่สะใจเหลือเกินนะครับแชมป์พิมเมลีกของพวกเราชาวหงแดงดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับผม But you know what like สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับก็เป็นภาพนะของการเฉลิมฉลองแชมป สมัยที่20นะครับของลิเวอร์พูลนะแชมป์ลีกฟุตบอลสูงสุดของประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นไม่ต้องมานับนะครับว่าเป็นเปลี่ยนชื่อหรือยังหรือยังไม่เปลี่ยนไม่ต้องนับแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็อีกพาพก็บรรยากาศนะครับเมื่อกี้นี่เองนะเอามาให้ดูคือกำลังนะครับรถแห่ของจริงนะครับ อันนี้รถแห่ของเมืองลิเวอร์ p o o ของทีมลิเวอร์ pool จริงๆริงกำลังแห่แหนกันเลยนะครับผ่านกลางเมืองนะครับผู้คนเนี่ย The cop เต็มไปหมดนะครับเป็นเขาเรียกว่าฉาบไปด้วยสีแดงทั้งเมืองนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ตัวเราเนี่ยเราไม่ได้เห็นถ้าตัวผมเนี่ยเคยเห็นนะครับตอนที่เป็นได้แชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งสมัยเจอเก้นครอฟ นะครับตอนนั้นนะยังติดตาตึงใจในการเฉลิมฉลองเนาะ,ะสมัยตั้งแต่อายาฟาเบนิเตสแล้วก็มาเจอเกนคอรนะครับได้ยู่ฟาแชมเปี้ยนก็เฉลิมฉลองทั้งเมืองอย่างนี้ตอนที่เราได้พรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อปี2019กก็ไม่ได้ฉลองใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นโควิดนะครับสุดท้ายก็ได้เห็นภาพและชื่นใจภาพนี้แหละที่ต้องการจะเห็นนะครับ ทีน,นี้ก็ทีน,นี้ก็มองว่ากันถึงบรรยากาศเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับตอนที่ดูแม์สุดท้ายนี่ก็ผลงานแข่งขันรูปเกมอะไรก็ไม่ไม่ไม,ไม่จ่ายตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรบ้างนะครับแต่ขนาดบอกว่าไม่ได้คิดอะไรมากก็แอบบ่นเล็กๆน้อยน้อยแล้วก็เห็นแล้วครับสิ่งที่มันต้องพัฒนาสิ่งที่มันต้องปรับปรุงก็ว่ากันไปนะครับดูที่ว่าตัวที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยที่เราได้ ตอนนี้นะฟอร์เรงเวทกับฟิล์มปองอ่ะจะช่วยปิดจุดอ่อนตรงนั้นได้ไหมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่หลักนะครับบรรยากาศเมื่อวานดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเกรงๆอยู่เหมือนกันผมเกรงอยู่คนเดียวก็คือจะมีการโหดเทรนด์อารซานเดอร์อานอนไหมผมว่ามันจะกร่อยทีเดียวนะฮะถ้ามันมีการโหดนักเตะตัวเองขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกคนเงียบกริบเงียบกริบคือไม่มีเสียงโห o เงียบกริบแต่เสียงปรบมือเสียงเชียเสียงร้องเพลงเชียนะครับเสียงเฮเต็มแอนฟิลระเบิดกล้องแอนฟิลไปหมดนะครับเทรนออกมาวอร์มก็มีเสียงปรบมือนะครับตอนเปลี่ยนตัวนะครับเข้าไปในช่วงรึ่งหลังก็มีเสียงปรบมือและให้กำลังใจ ตอนรับเปลี่ยนก็มีเสียงปรบมือและให้กำลังใจตอนไปชูถ้วยต่อนหน้าแฟนๆนะครับก็มีเสียงปรบมือและให้กำลังใจคือแล้วเราก็จะเห็นชัดเลยตอนที่จบเกมนะครับทเทรนด์น,นะฮะบ่อน้ำตาแตกนะครับมันครั่งพรูพออกมาผมว่ามันเป็นความปิติยินดีแล้วก็ความเขาเรียกว่า มันมันทราบซึ้งอ่ะนะครับเพราะว่าเทรนด์นะฮะโตมาจากอะคาเดมี hmm. ่เป็นสเกลเซอร์ hmm. ตั้งแต่เด็กอายุ6ขวบ mm hmm. จนปัจจุบัน26 mm hmm. 20ปีที่เขาเล่นให้ลิเวอร์พูล mm hmm. จากเป็นเยาวชนขึ้นมาเป็นตัวสำรองเป็นดาวรุ่งจนมาเป็นแกนหลัก hmm. แล้วจะเรียกว่าเป็นซ mm ุปเปอร์สตาร์เป็นตำนานของทีมก็ได้นะ mm hmm. คือ มันเป็นสไตล์เทนมีสไตล์ของตัวเองคือการวางบอลที่แม่นแล้วก็เป็นที่พึ่งของเพื่อนๆนะครับในการโจมตีคุ่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นลูกนิ่งลูกผ่านได้เสียนะฮะลูกฟรีคิกนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับเด็กคนหนึ่งนะครับที่โตมาและทําอยู่กับบ้านที่เขารักอ่ะแล้วก็ ทุ่มเทเต็มที่ในการเล่นฟุตบอลให้กับทีมทีมที่เขารักเนี่ยจนได้แชมป์มามากมายประสบความสำเร็จมากมายนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเขาเรียกว่าออกจากเซฟโซนนะครับผมว่าใจของเทนเน่มันมันยิ่งใหญ่นะคือโอเคใครจะว่าเขาเป็นคนทรยศใครจะว่าเขาเป็นอัตันยูนะลืมคุณ วัวลืมตีนก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมว่าใจเขานิ่งมากเขาให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบเมื่อวานนะครับหลังจากบอ่อน้ำตาแตกเนี่ยก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าผู้ชมแฟนแฟนเดอะคอปทั้งหลายเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับเขายัางไงแต่เขาบอกแล้วว่าเขาอยากขอเล่นสักครั้งสุดท้ายให้กับสโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้แล้วเขาก็บอกกับค้ชสอาร์เนอร์เชลอนะครับแล้วก็เชลอตก็ส่งลง คิดดูที่ท่านผู้ชมคนที่กําลังจะไปจากบ้านที่ตัวเองรักจากคนที่ตัวเองรู้จักกับความอบอุ่นในบ้านน่ะแล้วพอจะไปได้ยินเสียงกล่นเสียงด่านะครับของผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆน,นบ้านเนี่ยด่าว่าไปทําไมอากตันอยู่นะครับแต่ใจเขาว่ายังจะอยากนะครับอยากจะตอบแทนบุญคุณโดยการเล่นนะัะสุดท้ายเนี่ยนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าผลที่เขาตอบรับกลับมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่เขาก็อยากทำแล้วเขาก็ตัดสินใจแล้วเขาต้องไปเพื่อความท้าทายนะครับความน่าทายใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆใ,ในการเล่นฟุตบอลนะครับกับทีมระดับโลกเอาง,ง่ายๆกันริมันล,ลิเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเขาเนี่ยผมว่ามันมันตัดสินใจแล้วเขาทำจริงทำจริงแล้วเขาไม่เคยบ่นไม่เคยปีปากไม่เคยเขาเรียกว่าเชิดใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่เคย จะมามองค้อนไม่เคยจะต่อว่าแฟนๆนะครับเขาปฏิบัติตัวอย่างด้วยความนิ่งและรอโอกาสสุดท้ายนะครับจนได้รับเสียงปรบมือได้รับเสียงเชียร์แล้วก็เป็นความการจากรากันนะที่มันประทับใจและมันก็ผมว่ามันน่าจะส่งผลดีกับทั้งแฟนบอลเองนะครับกับตัวสโมสรและโดยเฉพาะตัวเทรน d เนี่ยเขาก็ได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างนะครับว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปโลดแลนในเวที ฟุตบอลระดับโลกต่อไปแต่ผมว่าเขาไม่เคยลืมความเป็นตัวตนไม่ไม่เคยลืมลากฐานไม่เคยลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะครับว่าเขาคือใครเขาคือสกา u เซอร์เขาคือลิเวอร์พูลเขาคือ Liverpool, เดอะคอปคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าจากกันได้ดีแต่กว่าจะมาเป็นโมเมนต์เนี่ยนะครับมันก็ลุ้นอยู่แต่สุดท้ายมันมีเขาเรียกว่า อัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายนะครับคืออันนี้หลังเกมเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะชลองแชมป์ก็ฉลองนะครับแล้วก็ผมอยากพูดตรงนี้มากกว่าที่มันเป็นเป็นโมเมนต์ที่ดีมันเป็นมันเป็นการแสดงถึงการเป็นคนในครอบครัวที่ต้องช่วยเหลือกันใครครับที่เป็นอัศวินมาขาวมาช่วยจะใครนะครับก็พ่อของ เดอะคอปทั้งหลายนะครับเจอเกนครอปนั่นเองนะครับเมื่อพ่อพูดแล้วใครจะกล้าขัดเมื่อพ่อบอกว่ายาโหนักเตะของตัวเองที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเป็นไงนะครับประโยคนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนที่ครอปนะครับสัมภาษณ์ที่ไหนเนี่ยผมผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่า หลังจากที่เชนโดนโะครับคบอกว่าเขาเปิดทีวีแล้วเขาไม่เชื่อหูของตัวเองที่ได้ยินว่ามันเป็นเสียงโหจากแฟนๆเดอะครปบทั้งหลายในแอนฟิลนะครับโหใครไม่โหไม่ใช่โหคุอสู้โหนักเตะตัวเองโอ้โหครับอกตอนนั้นผมปิดทีวีหนีเลยอันนี้คือผมผม,ผมว่าเ,าเขาพยายามบรรยายให้เห็นภาพครปมี จิตวิทยาที่สูงมากนะครับแล้วพ่อพูดอย่างเงี้ยใครจะกล้าขัดนี่ไม่ใช่วัฒนธรรมของเรานี่ไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลและสโมสรลิเวอร์พูลทำโดยการโห่รังเกียจนักเตะตัวเองมัน <c oughs> ได้ใจตรงนี้นะครับความเป็นครอบครัว การเป็นครอบครัวเดียวกันการเป็นคนที่ห่วงใยรักกันไม่ว่าเขาจะเลือกวิถีทางไหนเขาจะไปทำอะไรแต่สายใยสัมพันธ์มันถึงกันหมดเห็นไหมครับพ่อก็เป็นพ่อพ่อมาช่วยลูกจนได้นะครับจนเขาเรียกปลุกสตินะแฟนบอลทั้งหลายเนี่ยที่ที่คือเขาบอกว่าไม่สามารถห้ามได้นะครับให้ความรู้สึกของทุกคนเนี่ยจะคิดยังไง จะรักจะเกลียดจะเสียใจหรือเอาใจช่วยเทรนด์ในการที่ต้องจากไปห้ามไม่ได้แต่การปฏิบัติและเมื่อเราขึ้นชื่อว่าเป็นสเกาเซอร์เป็นเดอะคอปเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยในประวัติศาสตร์เราไม่ทำกันนะครับโหนักเตะตัวเองผมเชื่อว่าวินาทีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออถ้าผู้เล่นคนนั้น,นออกไปอยู่ทีมอื่นกลับมาเล่นทีมแล้วามาสู้กับเราเงี้ยเออก็ว่าไปอย่างอยากโหก็โหอย่างตอร์เรสเองซัวเรสเองหรือไมเคิลโอเว่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงโหนะแต่ไมเคิลโอเว่นอาจจะเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นคนที่ถูกยกเว้นหน่อยอาจจะโดนโหนะครับเพราะไปเล่นให้กับแมนยูนะครับแต่นักเตะส่วนมากที่กลับมาจะไม่มีใครโหหรอกครับจะมีแต่เสียงปลบมือแล้วก็ต้อนรับ เวลาเขาอยู่ทีมอื่นแล้วกลับมาเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวัฒนธรรมของเรานะครับเราไม่ด่าลูกตัวเองเราไม่ด่าหลานตัวเองเราไม่ด่าคนในครอบครัวเราเวลาเขาตัดสินใจที่จะออกจากบ้านเพื่อไปเจริญเติบโตนะครับมันอย่างที่ผมพูดตอนแรกอะมันเป็นเป็นความกล้าของเขาที่จะ,ะเผชิญกับสิ่งท้าทายใหม่ๆโดยที่ไม่มีคนที่คอยหนุนหลังเขาแล้วนะไม่มีคนที่คอยดูแลเขาแล้วนะ ไม่มีแฟนบอลที่อบอุ่นพลังเชียร์ที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกแบบนี้คอยหนุนหลังเขาแล้วเขาคิดดูสิครับเขาเกิดที่นี่โตที่นี่แต่ว่าเขาไม่จบชีวิตนักบอลที่นี่นะครับถ้าจบที่นี่เขาคือตำนานนะครับเช่นคือคร์คำนานเทนคือกับตันทีมคนต่อไปใจของคนที่นิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็กล้าตัดสินใจแล้วกล้าสัตใจแล้วต้องทําทําแล้วว่าปฏิบัตินะครับและภาพที่สแสดงออกมาคือเขาไม่เคยต่อว่าแฟนบอล เขานิ่งๆรับสภาพแต่เห็นไหมครับสุดท้ายก็ขอเล่นไม่ว่าจะถูกโขลยเขาอยากขอเล่นให้ดิวพูมช์สุดท้ายเพื่อเป็นการจากลากันที่เขาคิดว่าคงสมบูรณ์แบบในใจเขาอือครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะเห็นภาพเจอกันครอปยืนมองเทรนต์นะครับตอนเทรนต์ขป้นรับถ้วยแล้วก็สายตาที่มองลงมามันเป็นพ่อกับลูกนะครับญาติผู้ใหญ่กับหลานเพื่อน ร่วมสโมสรเพื่อนร่วมทางที่มีอุดมการเดียวกันนะครับแล้วก็เคยผ่านบ้านที่เรียกว่าแอนฟิลบ้านที่ถูกเรียกว่าครอบครัวริวพูด้วยกันเพราะฉะนั้นมันยึดโยงกันอยู่มันเหนี่ยวร้างกันอยู่และสายตามีแต่ความความปรารถนาดีอะ่ะแล้วก็มีแต่ความเข้าใจส่งถึงกันผมอยากให้แฟนบอลในหลังริวพูของเราเนี่ยนี่คือตัวตนของเรานะครับคือครอบครัวใหญ่เพราะฉะนั้น เราเอาเป็นตัวผมนะเราด่าได้เราบ่นได้เราไม่ชอบนั้นเตะได้ถึงจะเป็นทีมเราแล้วก็ย้ายไปที่อื่นหรือวันนั้นเขาเล่นไม่ดีเราก็ยังด่ายังบ่นได้แต่ว่าเราจะไม่เกลียดและเราจะไม่ทําตัวไม่ดีในการที่ไปให้ร้ายไปต่อว่าเขาต่อที่สาธารณะนะครับเราพูดถึงเขาได้เราติเตียนตำหนิเขาได้ แต่เราจะไม่ใช้อารมณ์ในการดุด่าว่ากล่าวและก็ไล่ให้เขาออกไปนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำแฟนๆเดอะคอปทั้งหลายเด็กลิเวอร์พูลทั้งหลายเด็กของทั้งหลายผมว่ามันเป็นบทเรียนบทใหญ่ที่สุดท้ายนะครับก็กต้องให้เจอเกนคอปเป็นคนออกโรงนะครับแล้วก็ปกป้อง เด็กที่เขาสร้างมากับมือนะครับนักบอลที่เขาปั้นมากับมือแล้วเขารู้ว่าเด็กคนนี้นักบอลคนนี้เขาทุ่มเทขนาดไหนให้สโมสรอนนะครับจนนำพาความสำเร็จมามากมายให้กับสโมสรอนนะครับก็ผมว่ามันมีแต่โมเมนต์ที่ซาบซึ้งน,นะแล้วก็แหมเจอเกนคอฟนี่เขาสุดยอดจริงๆนะครับ ครอบต่อสู้นะกว่าจะได้มาซึ่งแชมป์เนี่ยต้องเขาเลยปลุกยักษ์หลับอะ่ะกว่าจะเอายักษ์ตัวนี้ตื่นขึ้นมาได้นี่ไม่ง่ายนะครับแล้วก็อาเนร์มันสานต่อด้วยความสุดยอดด้วยฟุตบอลสมัยใหม่ฟุตบอลที่มีละเอียดอรอบคอบนะครับแล้วก็ลุ่มลึกว่าอย่างนั้นสิผมว่ามันเป็นแนวทางที่เราต้องรุนแล้วก็เรายังมีความรู้สึกตื่นเต้นที่จะดูต่อไป แล้วก็เชียร์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับกับการฉลองแชมป์สำหรับพรีเมียร์ลีกถ้วยนี้ของลิเวอร์พูลนะครับฉลองกันให้เต็มที่นะครับปีนี้ไม่มีโควิดไม่มีอะไรมาปิดกั้นลดแห่ระบาดท,ทั่วโลกนะฮะในประเทศไทยแม้แต่จังหวัดที่ผมอยู่เองนี่ก็มีลดแห่ลิเวอร์พูลด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเราก็ซึมซับโมเมนต์นี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวไป เชียร์กันต่อนะในซีซั่นหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างขอให้มีความสุขมากๆนะครับแฟนๆเด็กหงทั้งหลายในช่วงนี้ซึมซับบรรยากาศฉลองแชมป์กันให้เต็มที่ครับผมไป